สวัสดีค่ะหนูอยู่โรงเรียนอนุบาลเลิศสุวรรณรัตน์ค่ะ ตั้งอนุบาลปี1/2ครับ คุณครูสุวรรณรัตน์กันค่ะห้องครูตายครับ
พวกเราเลือกโครงงานมะพร้าวพราวเสน่ห์ครับ
มากมายขอเชิญท่านผู้ชม ไปเลือกชมได้เลยครับ ส่วนประกอบของต้นมะพร้าวมีรากมีลำต้นมีดอก มีใบ มีลูกมะพร้าว
พวกเราได้ไปเที่ยวชมสวนมะพร้าวด้วยครับ พวกเราช่วยกันปลูกต้นมะพร้าวที่โรงเรียนสนุกมากเลยครับ
ต้นมะพร้าว ต้นมะพร้าวมีใบยาวๆเราเรียกเป็นทางมีลูกกลมๆเราเรียกทลายมีต้นสูงๆอยู่บนหาดทรายลูกเขียวผลกลมชวนให้ยวนใจ
พวกเราได้ชิมน้ำมะพร้าวและเนื้อมะพร้าว
น้ำหอมเนื้อขาวกินแล้วชื่นใจดื่มแก
หอมหวานอร่อย้มากเลยครับ
กระหายบำรุงผิวพรรณ ต้นมะพร้าว ต้นมะพร้าว
เราได้ปั้นดินน้ำมันเป็นต้นมะพร้าวด้วยนะครับ
มีใบยาวๆเราเรียกเป็นทางมีลูกกลมๆเราเรียกทลายมีต้นสูงๆอยู่บนหาดทรายลูกเขียวผลกลมชวนให้ยวนใจน้ำหอมเนื้อขาวกินแล้วชื่นใจดื่มแก้กระหายบำรุงผิวพรรณ ต้นมะพร้าว ต้น
ขอขอบคุณท่านผู้ชมที่รับชม
มะพร้าว มีใบยาวๆเราเรียกเป็นทาง
โครงงานมะพร้าวของพวกเรานะครับ
มีลูกกลมๆเราเรียกทลายมีต้นสูงๆอยู่บนหาดทรายลูกเขียวผลกลมชวนให้ยวนใจน้ำหอมเนื้อขาวกินแล้วชื่นใจดื่มแก้กระ ระหายบำรุงผิวพรรณ ต้นมะพร้าว ต้นมะพร้าวมีใบยาวๆเราเรียกเป็นทางมีลูกกลมๆเราเรียกทลายมีต้นสูงๆอยู่บนหาดทรายลูกเขียวผลกลมชวนให้ยวนใจน้ำหอมเนื้อขาวกินแล้วชื่นใจดื่มแก้กระหายบำรุงผิวพรรณ